สวัสดีค่ะ ธนวรรณกิติพรหมนะคะ ชื่อเล่นชื่อโฮปนะคะ มาจาก Cm Cafe ค่ะ ปัจจุบันโฮปก็เป็นเอ่อเป็นไอดอลนะคะ อยู่ในวง Cm Cafe unit เมลอนปังนะคะ แล้วก็เป็นแอดมินเพจค่ะเอ่อเพจนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีค่ะโฮปเป็นแอดมินเพจสัตว์โลกอมตีนค่ะ <laughs> แล้วก็ รับงานทั่วไปค่ะ พิธีกร ประมาณนี้ค่ะ นิยามความเป็นโฮปอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคือภายนอกอ่ะโฮปจะดูแบบว่านิ่งๆเป็นคนดูแบบดูดูเหมือนเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือถ้าแบบว่ารู้จักกันก็จะแบบติงตองรั่วมากเพราะฉะนั้นนิยามความเป็นโฮปก็คือ ภายนอกเรียบร้อยแต่ความจริงติงตองนะคะ <laughs> พูดถึงตัวเองตอนเด็กเนาะอืม จริงๆโฮปอะไม่ได้มีแบบว่าวัยเด็กที่สดใสเหมือนเด็กๆทั่วไปเพราะว่าเอาจริงโฮปเริ่มทำงานส่งตัวเองตั้งแต่อายุเก้าขวบค่ะ อืมแล้วก็แบบว่าก็คือที่บ้านแบบว่าคุณพ่อแยกทางไปแล้วก็อยู่กับคุณแม่แล้วก็มีพี่ชายอีกสองคนต้องแบบ เลี้ยงดูตัวเองด้วยการเล่นไวโอลินค่ะ <laughs> ความสามารถพิเศษของโฮปก็คือการเล่นไวโอลินแล้วก็โฮปว่าเป็นคนเชียงใหม่โดยพื้นฐานแล้วก็อยู่ที่นู่นโฮปก็เล่นไวโอลินที่ถนนคนเดินเชียงใหม่ท่าแพ เล่นมาจนถึงแบบว่า เพิ่งเลิกเล่นไปไม่นานนี้เอง <laughs> ก็คือยึดถืออาชีพเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยมานานมากๆแล้วก็ ส่ง ครอบครัวเหมือนกับว่าอาชีพเนี้ยที่เราทำตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะก็คือเลี้ยงทั้งครอบครัวแล้วก็เลี้ยงตัวเองแล้วก็ส่งตัวเองเรียนจนจบได้เลย จริงๆแล้วตอนที่โฮปเล่นไวโอลินน่ะก็มีแบบว่า รายการท่องเที่ยว ผ่านไปเห็นเราก็ถ่ายเป็นแบบว่า ไฮไลท์แบบว่าเนี่ยมาถนนคนเดินต้องมาเจอน้องคนนี้นะ ต้องแบบว่าน้องคนนี้แหละเป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่ <laughs> อะไรอย่างนี้แล้วก็แล้วก็แบบโห โฮปก็แบบตื่นเต้นมากๆที่ได้แบบออกรายการทีวีหลังจากนั้นก็มีคนมาติดต่อให้โฮปแบบไปออกรายการเป็นในฐานะนักแสดงไวโอลินโฮปก็เริ่มมาเป็นแอดมินเพจสัตว์โลกอมตีนแล้วก็ ก็มีรายการมาสัมภาษณ์แบบว่าเปิดตัวแอดมินสาวอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็คือด้วยภาพลักษณ์เพจอะ คนก็ไม่คิดว่าโฮปจะแบบ เป็นคนแบบนั้น <laughs> ไม่คิดว่าโฮปจะเป็นคนตลกกวน ก็เลยแบบว่าพอคนรู้ว่าโฮปเป็นแอดมินอะคนก็จะแบบ จริงเหรอ ไม่คิดเลยนะเนี่ย คิดว่าแบบแอดมินจะต้องเป็นผู้ชายที่หน้าตากวนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนมาจนถึงตอนนี้เราก็มีเหมือนกับมีผลงานบนโลกออนไลน์ค่อนข้างจะเยอะ เสร็จปุ๊บก็มีโปรดิวเซอร์วง Cm Cafe เขามาสนใจแล้วก็บอกว่า เออเนี่ย character โฮปอะดู เหมาะนะ ลองมาทำไหมโฮปก็แบบอ่ะลองไป cast ดูแล้วก็ได้ก็เลยมาอยู่ในวง Cm Cafe ค่ะ พอได้เข้ามาแล้วมันเหมือนกับเปิดโลก เปิดโลกใหม่ของโฮปเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่เคยสนใจว่าแบบชีวิตนี้จะมาเป็นมาอยู่ในวงไอดอล เออเราคิดว่าแบบ เอ้ย จริงๆมันก็ดูสดใสดีนะ แต่แบบ เราจะทำได้หรือเปล่า เราจะแบบ เป็นไอดอลคนได้หรือเปล่า จะสดใสแบบที่หลายๆคนมองเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า มันสดใสแล้วก็น่ารัก น้องๆในวงก็น่ารัก เป็น เป็นสังคมใหม่ที่เราเพิ่งแบบเอาตัวเองเข้ามาอยู่ แล้วก็ เออสนุกกับมันค่ะ ได้เต้นได้ร้อง จริงๆโฮปเป็นคนชอบร้องเพลงชอบเต้นอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม แต่ว่า ด้วยความที่เราเล่นไวโอลินแล้วมันเด่นกว่า ก็เลยแบบว่าเล่นไวโอลินแล้วคนอื่นก็จะไม่รู้ว่าเราแบบทำอะไรได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ความลับของโฮปคือโฮปขาดเสียงดนตรีไม่ได้ ดูเหมือนไม่เป็นความลับใช่ไหม แต่จริงๆอาบน้ำก็ต้องแบบพกมือถือเข้าไปฟังแล้วก็ <laughs> ชอบเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำ อุ๊ย น่าอาย <laughs> น่าจะเป็นไวโอลินเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดโฮปขาดมันไปอ่ะ โฮปคงเสียใจมากๆอ่ะ ถ้าไวโอลินหายไปอะไรเงี้ย โฮปคงแบบว่าเสียใจไป ตลอดชีวิตเลยอ่ะ เสน่ห์ของโฮปอ่ะอยู่ที่ความเป็นกันเอง แล้วก็อยู่ที่ความตลก โฮปจะไม่ค่อยสร้างสถานการณ์ตึงเครียดให้กับคนรอบข้าง เอาจริงไม่มีรู้สึกว่าแบบทำไมอ่ะทำไมเราไม่มีฉายาเหมือนคนอื่นบ้างอ่ะ <laughs> เราโดนเรียก อีแว่น เพราะว่าจริงๆแล้วโฮปใส่แว่น โฮปเคยสายตาสั้นแบบ หนึ่งพัน แล้วก็รู้สึกว่าโลกนี้มัน มัวหมองเหลือเกิน ก็เลยไปทำเลสิกมาเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ ตอนเด็กๆก็น่าจะโดนเรียกอีแว่นอย่างเดียวนั่นแหละ ไม่มีอย่างอื่นแหละ น่าจะเป็นน่าจะเป็นนักดนตรีค่ะน่าจะเป็นนักดนตรีไม่ก็นักร้องจริงๆก็คือ ไม่ได้ร้องดีขนาดนั้นแหละแต่แต่รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบฟังเสียงเพลงแล้วก็ถ้าไม่ติดอะไรเลยอ่ะ ก็อยากอยู่ในวงการเพลงแบบว่าได้ฟังเพลงตลอดเวลาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมีความสุขที่สุดละ มันก็เศร้านะ <laughs> พูดว่าแบบมันก็เศร้านะอะไรเงี้ยแต่แบบเป็นแบบ เศร้านะแต่ยิ้มอะไรเงี้ยเออสมมุติว่าแบบเพื่อนบอกว่าแบบอยากกินชานมไข่มุกแต่แบบแต่กูอ้วนเขาก็จะพูดว่ามันก็เศร้าหน่อยนะอะไรเงี้ย <laughs> ช่วงนี้จะเป็นจะเป็นคำนี้เศร้าหน่อยนะอะไรเงี้ย <laughs> ก็ตอนนี้นะคะโฮปก็เป็นแอดมินเพจเนาะก็ฝากเพจสัตว์โลกอมตีนนะคะแล้วก็ฝากเพจโฮปเองเพราะว่าโฮปทำเพจแยกมาอีกทีนึงแล้วก็ ช่วงนี้ก็มีผลงานจากวง Cm Cafe นะคะก็ฝาก Cm Cafe แล้วก็ฝาก ไอ จี hope จุด ซี เอ็ม Cafe ด้วยค่ะ